คน เราอยู่บ้านเตี๋ยวเป็ดค่ะทุกคน อีกรอบหนึ่งนะฮะเราขอย้ำนะฮะ อร่อยมากทุกคนจ้ะนี่ขนาดเราไม่ปรุงอะไรเลยนะใส่แค่พริกน้ำส้มนะฮะทุกคน อืม สุพรรณบุรีเมื่อก่อนชื่อว่าอะไรสองพันบุรี เมืองอู่ทองใช่ไหมตรงเนี้ยไปไม่ไกลจากอำเภออู่ทองนะ แต่ถ้าเกิดเราข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยเป็นปั๊มน้ำมันปตทหนองวันเปรียงทุกคน ก็จะมีเค้กเนี่ยเราซื้อเค้กมา เค้กหนองพงนกเขาบอกว่าเป็นของนครปฐมซึ่งนครปฐมกับกำแพงแสนตรงมาหนองวันเปรียงตรงเนี้ยนะฮะแล้วติดกันไงฮะก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน เขาสั่งมาแล้วก็เปิดหลายสาขานะฮะหนองพงนกเนี่ยปกติเราจะได้ยินแต่เค้กตรังใช่ไหมที่มีรูอยู่ตรงกลางแต่นี้ไม่มีรูอยู่ตรงกลางนะแต่ที่นี่จะเน้นเป็นเค้กเชฟฟอนไง เค้กเชฟฟอนแล้วก็เป็นขนมเปี๊ยะไส้ทะลักอะไรประมาณเนี้ย อืม น่ะไปทุ่งคอกตรงนี้ เดี๋ยวจะไปนอนที่โรงแรมไกรเพชร ใครจะมานอนเป็นเพื่อนเรามั่ง จะไปทำหลักสูตรที่นั่นค่ะ อืม ดูสิข้าวหน้าเป็ด มัวแต่กินไปถ่ายไปเพราะถ่ายสองเครื่องไงฮะทุกคน อืม ถ่ายสองเครื่อง กลับหัวท้ายให้หน่อยสิทุกคนนี่ กลับหัวท้าย อืมอร่อยมาก มีความสามารถพิเศษเอาปาก กลับหัวท้ายได้อย่างไม่อายคนนะฮะนี่ค่ะ นุ่มมากทุกคน อย่างนี้สิเลิศ นุ่ม อร่อยมาก อืม สุพรรณเนี่ย ไปด่านช้างก็มีที่เที่ยวเยอะใช่ไหม เขื่อนกระเสียวไง สามชุกอืมอำเภอสามชุกก็ดังขึ้นมาได้เนาะ อืม อืม แนะนำว่าไปวัดป่าเลไลค่ะ คือสองแถวที่สุพรรณนี่สะดวกมากครับทุกคน เคยไปเคยไปนี่ไหมพิษณุโลกอ่ะ มีสองแถวแอร์ด้วยทุกคน เคยไปนอนที่โฮมรีสอร์ทอะฮะทางไปมอนออะฮะ นั่งสองแถวไปสามสิบบาท ไปพักโรงแรมโฮมรีสอร์ทสวยมาก บริการดีมากแถวมอนออ่ะ แล้วก็ไปกินมองนิคาเฟ่ที่มอนอ มองนินี่จะเป็นชาเย็นที่อร่อยมากนะ เป็นแบรนด์อีสานฮะ อืมอร่อยจังเลยก๋วยเตี๋ยวเป็ด อืม อ่ะมาตามด้วยข้าวหน้าเป็ดทุกคน ว้ายตายแล้วน่าทานมากเลย เดี๋ยวขอกินให้หมดก่อนได้ไหม น้ำอร่อยมากเลย อืมทำไมน้ำซุปอร่อยอย่างเงี้ยจ๊ะ พ่อขวัญ อืมดูสิข้าวหน้าเป็ดอร่อยมากยังไม่ทันเข้าปากรู้เลยอะว่าอร่อย นี่ฮะ อืมข้าวนุ่มอื้อฮือ กลัวเขาได้ยินอะ พูดเสียงดัง เดี๋ยวเขาได้ยินนะอืมอร่อยมากทุกคนนุ่ม อืมอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน อืมหอมกะเพราแล้วก็มีความเผ็ดหน่อยๆแล้วก็เนื้อเป็ดนุ่มเขาผัดได้ไงทำไมเนื้อนุ่มอะ อื้อฮือ ยังกับกินอะไรนะ นุ่มๆอะทุกคน อา นุ่ม อืม อร่อยมาก อืมอร่อยมากทุกคน อืม อร่อยมาก อืม สุพรรณเนี่ยเขาจะดังเรื่องขนมสาลี่ใช่ไหม อืม อืม อืมอร่อยทุกคน คือ เนี่ยอาจจะเห็นดูแบบว่า ไม่มีน้ำถูกไหมไม่มันถูกไหมครับไม่มีความเป็นน้ำมัน ไม่ oily ใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าเวลากินเข้าไปมันพอดีอะ มันพอดีมันไม่แห้งอะทุกคน มันพอดีเป๊ะเลย อื้อฮือ อื้อฮือ อร่อยมาก อืมอร่อยอยากจะกรี๊ดอะ สุดยอด อืม พริกน้ำปลานี่บางคนไม่เอานะ เพราะมันอร่อยอยู่แล้วอะ อืม พริกน้ำปลาอย่าไปกินเยอะค่ะ ดูสิ หอมๆน้ำปลามันจะช่วยแค่เขาเรียกว่าอะไรนะ คนบางคนเขาไม่กินเค็มไงฮะ น้ำปลานี่มันต้องทิ้งถูกไหมฮะ แต่บางคน บางร้านก็ใช้น้ำปลาอร่อยแต่มันจะเสี่ยงต่อผงชูรสอีก ไตจะพังถูกไหมฮะ มันไม่กินก็ไม่เป็นไรแต่มันอร่อยอยู่แล้ว อืมน้ำปลาอร่อยอ่ะ น้ำปลาก็อร่อยอ่ะคิดดูสิ อืมอืม พริกน้ำปลาอร่อยอ่ะ อืมพริกน้ำปลาเข้ากัน อร่อยมาก อืม พริกน้ำปลามันเข้ากันทุกคน อืม อืม อืมอร่อยจริงอ่ะ อืมพริกน้ำปลาเขาทำอร่อยมาก อืม เป็ดก็อร่อยนุ่ม กลมกล่อม น้ำปลาไม่ได้มาช่วยความเค็มนะช่วยความเขาเรียกว่าอะไรนะ ความหอมเป็นน้ำปลามะนาวอะค่ะ อร่อยอยู่แล้วเจอกันเข้าไปอ๋อตาย อืม อือร่อย ทุกคน บ้านเตี๋ยวเป็ดนะฮะ อย่าลืมนะฮะทุกคน อร่อยจริงค่ะ สุดยอดสุดยอด หนองวันเปรียงทุกคน อืมอร่อยทุกคนไม่เผ็ดเลยอ่ะ เนี่ย สาบาน อื้อฮือสุดยอด